ทุกวันนี้พี่ส้มก็คิดว่าพี่ส้มมีความสุขกับการใช้ชีวิตในวัยทองนะ แต่พี่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเพื่อนๆพี่ พอเขาเข้าสู่ในวัยทอง เขาไม่แฮปปี้ไม่มีความสุขกันเลย พอพี่ได้มาทานมิจิตัวนี้ พี่มีความรู้สึกว่าเขาช่วยปรับฮอร์โมนของพี่ได้ดีเลย เพราะมิจิตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ให้ได้มากกว่าความสวย มีส่วนผสมสารสกัดจากธรรมชาติสุดพรีเมียมถึง สิบ ชนิด ทั้งช่วยดับกลิ่นในช่องคลอด แก้ไขปัญหาประจำเดือนมาไม่ปกติ และตกขาวในผู้หญิง ช่วยฟื้นฟูผิวขาวใสให้หน้าอกเต่งตึงขึ้น ช่วยลดอาการปวดก่อนและระหว่างมีประจำเดือน ช่วยบรรเทาอาการปวดท้องของผู้หญิง และยังช่วยให้ภายในกระชับ แค่กระปุกเดียวก็อยู่จริงๆค่ะ